สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านบวกแม่นิรินได้ค่ะ ขอบคุณหนึ่งดวงตาค่ะ น่าจะแบบคอมเมนต์ขึ้นมานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมิตรภาพที่ดีนะคะ ขอบคุณมากๆ ส่วนมากกินได้แต่น้ำนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ส่วนมากกินได้แต่น้ำนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมิตรภาพที่ดีนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ทุกคนเนาะ กินอันนี้ก็จะติดฟัน <laughs> ข้าวโพดนะคะ ดูมันเงียบๆค่ะแม่นิรินก็เลยแบบ ไม่ได้ขายค่ะ บายนะคะ ทุกคนตอนบ๊ายบายค่ะ เข้ามาติชมแม่นิรินได้นะคะ มาติชมมาเป็นกำลังใจให้แม่นิรินทุกกำลังใจนะคะ คอมเมนต์เข้ามาทักทายแม่นิรินได้นะคะ มาเป็นกำลังใจแม่นิรินได้นะคะ มาเป็นพลังบวกเลยค่ะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ส่วนมากกินได้แต่น้ำนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ส่วนมากกินได้แต่น้ำนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ ทุกกำลังใจนะคะ แม่นิริน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาติชมนะคะ มาทักทายบ้านแม่นิรินได้นะคะ ทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ ทุกกำลังใจนะคะ แม่นิรินทุกคนนะวันนี้หยุดค่ะ วันนี้หยุดหนึ่งวันไม่ได้ขายของนะคะ ขออนุญาตชาร์จแบตหน่อยนะคะทุกคน แบตมัน รู้เรื่องด้วยนะคะ เป็นเพราะอะไรไม่รู้นะคะทุกคน เป็นเพราะอะไรแม่นิรินก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เข้ามาติดตามชม มา เป็นกำลังใจแม่นิรินได้นะคะ ขออนุญาตชาร์จแบตหน่อยนะคะทุกคน แบตมัน บวก แม่นิรินได้ค่ะ ขอบคุณหนึ่งดวงตาค่ะ น่าจะแบบคอมเมนต์ขึ้นมาคอมเมนต์เข้ามาทักทายแม่นิรินได้นะคะ มาเป็นกำลังใจแม่นิรินได้นะคะ มาเป็นพลังบวก ดูมันเงียบๆค่ะแม่นิรินก็เลยแบบ ไม่ได้ขายค่ะบวก แม่นิรินได้ค่ะ ขอบคุณหนึ่งดวงตาค่ะ น่าจะแบบคอมเมนต์ขึ้นมาสะสมเวลาเหมือนเดิมนะคะ สะสมเวลา เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม ขออนุญาตชาร์จแบตหน่อยนะคะทุกคน แบตมัน พัดลมทั้งบางทีก็มีพัดนะคะทุกคน บางทีก็ต้องมีพัดด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมิตรภาพที่ดีนะคะ ขอบคุณมากๆทุกคนนะ วันนี้หยุดค่ะ วันนี้หยุดหนึ่งวันไม่ได้ขายของนะคะ ส่วนมากกินได้แต่น้ำนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ ในการที่ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ วันนี้ไม่ได้ขายของกับทุกคนนะวันนี้หยุดค่ะ วันนี้หยุดหนึ่งวันไม่ได้ขายของนะคะ ขออนุญาตชาร์จแบตหน่อยนะคะทุกคน แบตมัน มาสะสมเวลาเหมือนเดิมนะคะสะสมเวลา เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมคอมเมนต์เข้ามาทักทายแม่นิรินได้นะคะ มาเป็นกำลังใจแม่นิรินได้นะคะมาเป็นพลังบวก บางทีแม่นิรินก็กังวลอยู่ กังวลกลัวแบบอะไรค่ะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ทั้งช่วงบ่ายๆค่ะทุกคน ช่วงบ่ายๆบ่ายๆนะคะ รู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ เป็นเพราะอะไรไม่รู้นะคะทุกคน เป็นเพราะอะไรแม่นิรินก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะได้หรือเปล่าคะ คอมเมนต์ได้ไหมเนาะคอมเมนต์ได้มีดวงตาแต่คอมเมนต์ไม่ได้นะคะทุกคนต้องขอโทษขออภัยนะคะ เข้ามาติชมแม่นิรินได้นะคะ มาติชมมาเป็นกำลังใจให้แม่นิริน ขอโทษขออภัยนะคะ ในการที่ไม่ค่อยเข้าใจ นะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมิตรภาพที่ดีนะคะ ขอบคุณมากๆได้หรือเปล่าคะ คอมเมนต์ได้ไหมเนาะคอมเมนต์ได้มีดวงตาแต่คอมเมนต์ไม่ได้นะคะทุกคนต้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคนเนาะ กินอันนี้ก็จะติดฟัน ข้าวโพดนะคะ ช่วงบ่ายๆค่ะทุกคน ช่วงบ่ายๆบ่ายๆนะคะ บายนะคะทุกคนตอนบ่ายๆค่ะ นะคะทุกคนเนาะ กินอันนี้ก็จะติดฟัน ข้าวโพดนะคะ ได้หรือเปล่าคะ คอมเมนต์ได้ไหมเนาะคอมเมนต์ได้มีดวงตาแต่คอมเมนต์ไม่ได้นะคะทุกคนต้องขอโทษขออภัยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมิตรภาพที่ดีนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ บางทีแม่นิรินก็กังวลอยู่ กังวลกลัวแบบทุกคนนะ วันนี้หยุดค่ะ วันนี้หยุด1 วันไม่ได้ขายของนะคะ บวก แม่นิรินได้ค่ะ ขอบคุณหนึ่งดวงตาค่ะ น่าจะแบบคอมเมนต์ขึ้นมา ส่วนมากกินได้แต่น้ำนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เด้งออก รวมเด้งออกนะคะทุกคนเนาะ